cái đứng có ngày có mấy đây đưa lại chuyển tham không mới mới cái đứng này đi cái đấy cái gì vậy คุคุกสามเหือเนาะเหอืองอผันีสุดยอดเลยะในดวงเงนใยิบกองดีเนี่ยก็หลันนั่นแหละอพน่ะเกินลูกไก่แบบนั่นอ่ะลูกมึงกทำต้นเอกองอ่ะเอ้าเออน่านา่ดาวลื่นหลังไม่ลงว่าเออ ดาวลืน <festivals> ่น <Str GI. S 2> อ่ะแตนมีอ่ะคนแปดแต่มีแม่เนี่ยั้นอม่ทับอะไรนั่โอ้กว่าต่างกัอ่ากกว่าชืมวยมากนเราเกิดลมเปิดเ <takes> <the> e ียนในเด็กูเปิดได้มีก่น่ะ มีอเออน่งร้อยเกานงร้เขาเงี่สองจันร์นงร้อ่ะแกเงินสองจันตรดัดาฟเลยรอด้วยเต้เต้เตเออไปด้เงินสองจันมีเงินสองจันจอดเงิสองจันเนันเงนสองจันเนี่ย เยอระเบิดขึ้นตั้งแอ่ตั้งนอกก็มีหน่อยที่นี่ระเบิดลงมาว่ะระเบิดลงมาระเบิดลงมาระวังตโมของเราอะไรตัวอยู่หรอวะ อยู่ห้องน้ำบ่ะฉันมีสามกออนโมกาได้ห้องน้ำบอกเฮ้ยอยู่ข้างล่างเนี่ยเฮ้ย,ยไมชุกเป็นเจ็ดตัวเหรอยังดาวอยู่นะระวัะงระวัง <c oughs> พตายเว้ตายเหน้าเอามันต้าดูอตัวต้นไม้หายไปไหนวะมีพิษเลยมันคันไปก่าแล้วไม่ล้งมือเลยฉีดยาขอดาเ่ได้ไยได้ไไป้ได ไไตัวเลี้ยวตวเลี้ยวขอความมึงขึ้นรสชา่ใกปนไ่ได้ขนนันออ้นะวะตอื่นไัวกอนนสองจนนี่กระตุกเนี่ยกวหลัเยนเย็นเลยนะขึ้นตลอด มาเรียนยูสีอ่อเนาะเออมียครัเมีสามสิบเมื่อไอ้รถดอกรถตีดอกรถนั่นจอดนั่นฮะสเปียร์เนี่ยเอออ้เมมัอนสนใจอยู่ในสเปียร์คืนนี้ไปอยู่ไหนไปเออไปอ่ะไปอ่ะไปว่ะจูงเราบ่อเนะกันเ้ ตึ้งกว่าหรอคูหนาไอ้ดอกหนาวไปกว่าหรอเฮ้ยกว่าเหยียบก่นนะเหยียบว่ะเหยียบก่นเฉยกว่าเหยียบไปกว่าว่าจะหรอขับรถวนมากเกินไม่สูไปได้ปะ w a t c out นมาขนะนนจอดแล้วเด็ช่วพากองให้นะเออชบยากองดิไปวะตายรู้ขอปืนดีๆหน่อยดิ ไระเบิดไฟสบวะบอดมาเยอ่ะอลวหชิเหรวะบอดวะโอ้ก็ไอบอดยืดตายตานตุนไหมเออหาง ทันยื้อนั่นอ้ย่างวะคมเมียนใสๆอะวะเหีว่ะเนี่ยเหี้ยเนี่ยอเอาแล้วไป không nghe không nghe. Đi à? Con con. nào? này này. Chà, nhiệt. Ủa Bạn lên bây giờ nó มาเติอนหวานเาลงเนี่ยเปิดนั่นโลนะฮะเจ้าน้าไอ้ดาบยิ่งเลยแกมื่อแกให้ยิ่งไรเองก่อนนั่นเพืหารตัวมุดอ่ะเพย่อตัวหารมุดอ่ะนั่นนอ่ะต้องการในสปียร์ของไก่นะนะจะได้ Watch out นับจนไหมไม่มีคนน้อมหลังแทนนั่นมีคนมาหลังยืนหน้าหลังนะเออ

ไอ้หันห้าอย่งน่้วะไปดิยิงสุดดิเออห้ามนโผห้าลันซาเยอนเออยิงอ่ะลันซยองอ่ะยอน่ะเออตตยตัวอเออมีคนยืนมันแดงว่ะคอยมันนั่งยืนเลยใตาไม่เดินถูอ่ะมันนะ

กลอดกลอดก็รอดกลอดบี่ี่ก็สุกียวแล้วเนียต้องไปด้านไหต้องไปด้านไหนต้องไปด้านไหนฮะแขวยยาหนึงเก็บหนึ แกคนเหม่อวปิดร่วงช้าอะไรคนงนกินกันี่หมดไคิดผ้มอะรมาอไม่จอดอ่จอดตรงนู้นอะไรมามาต่อเม็เป็ดทมพัไม่ดมัดเอา้าเออเนี่ยร่ม ถามถามน้อยไอ้มึงได้ลายสองก้อนป่ะตัวก็อยู่ลายลูกกูบอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นมึงล้างไอ่มึงไม่หลักมึงไม่รู้จักกูเหรอมึงรู้จักเปล่าเอ๊บปากเอ๊บปากรู้จักว่ามันเอบยืดก่อนเลยถ้าหล่ะอย่านึ่งล้างไห้มันลายมันทาทาแขนแขนโยอ่ากับชัดแม่ของเธอ

ก็แม e ่ดื้ออย่างนี้อเออต่ำแล้วเยี่วะตนไหม่ตนใหม่เหมือนเมือนั่นนั่นดูนั่นยิอะไรบ้างหสีหน่อยกสามหน่อยไม่ยิงบบสามเปอร้นอนผัดไรวยหกสิบเจ็ดชิปกความเมื่อต้นนี้ยี่สสามเปอรเนต์ยิปติดต่อติดต

ก็ใจเย็นนะเออคอยเมื่อคืนนี่นะเนี่ยตายพอมันอยู่ต้นใหม่โอ้พันอยู่สูงกว่าเยังก่อนหน่อยมันอยู่สูงแหละยืมขนาดหรอเออนอกกว่ายิ่ตายเออไอ้นอกกว่า